อันนี้ใน FC เดี๋ยวผมก็จะขอพูดหน่อย เดี๋ยวผมขอพูดหน่อย
พูดดิ
ถ้าสมมุติว่าเราไปทำห้องน้ำหลังต่อไป ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะ
คิดยังไง
แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะทำเป็นปูนดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนึ่ง มันจะได้แข็งแรง แล้วก็มาตรฐานเนาะ ตามมาตรฐานเลยได้เนาะ ใช้ปูนนี่
ใช่
ใช้เหล็กเนี่ยมันทำง่ายกับเราจริง แต่มันเปลืองงบประมาณ
เออ
เนาะ
มันไม่ทนด้วย 2-3 ปีเขาก็ต้องไอ้นี่แล้วไง
โอ้ เกินอยู่เลย 2-3 ปีเลย เกิน เกิน เกิน
เอาให้มันอยู่น้ำไม่สักปูนมันจะดีหน่อย
เกิน เกิน
ถ้าใช้ปูนมันจะดีหน่อย
เพราะว่าเหล็กที่เราใช้มันเป็นเหล็กกัมมันไนต์ มันยากกว่าสนิมจะกินอ่ะ
กันอะไรก็ไม่
จะทำปูนอ่ะ ผมอยากชวนพวกคุณทำแบบง่ายๆเลย เอาท่อวงกลมใหญ่ๆ เห็น FC คอมเมนต์มา ผมก็เคยเห็นอยู่ เอาท่อวงกลมใหญ่ๆ อ่ะ ตั้งสองอันปุ๊บเรียบร้อยเลย
ฮะ
แล้วก็ผ่าทำเป็นประตูเข้า ง่ายเลย เคยเห็นไหม
ท่อ
ให้มัน ผมว่าเราทำแบบนี้ดีกว่า
ดีหรอกท่อเป็น
ถ้าสมมุติว่าเราไปทำห้องน้ำหลังต่อไปใช่ไหม เราทำเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ต้องใหญ่เท่านี้ เราทำเหมือนที่พี่บ่าวบอก เมตร 50 คูณเมตร 80 พอ
อันนี้เอาของกว้างขนาดนี้แหละ เอา
อันนี้ของคุณเนี่ยมัน 2 เมตรคูณ 2 เมตร 50 เนาะ มันก็อาจจะใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่เกิน สำหรับห้องน้ำที่เราจะไปทำน่ะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้
คือให้เขาใช้ได้
ให้เขาพอใช้ได้ดีกว่าไม่มี
เราไม่ได้ทำให้เขาถาวร ไม่ได้ทำให้แบบมาตรฐานนะให้เขาพอใช้ได้
โอ้ มันก็มาตรฐานแล้วแหละ
เออ แต่ให้เขาใช้ได้ไง
เออ ให้แบบมัน
เออ
พอดี ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป
เท่าที่งบเรามี เท่ากับกำลังเรามีไง
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยงบประมาณ
มันได้สองหลังนู่น
4,000 ได้ไหม
ไหน
4,000 ถึง 5,000 ได้ไหมงบเท่าเนี้ย
ตัวนี้ 3,000 กว่าบาทเอง
ไม่ดู
ตอนเนี้ยนะ
เดี๋ยวมุงนะ มุง
ไม่ คุณต้องคิด
ยังไม่รวมมุงนะ
ค่าท่อค่าอะไรด้วยสิ
ค่าท่อ
ทุกอย่างแหละ
ค่าท่อกับโถ ผมซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว
ว่าตีหมื่นนั่นเลยนะ
อ่ะ เฉพาะโถมันก็ 1,000 แล้ว
เออ
อ่ะ
เออ ประมาณ
โถ 1,000 แล้วก็ท่ออีกประมาณ 300 เพราะท่อมันอันละ 150 ท่ออ่ะ
ก็หลักหมื่นเลยเนาะ
แล้วก็สังกะสีอีก
เออ
สังกะสีซีไลน์ เราใช้ซีไลน์เอา ไม่ต้องใช้อะไรหนัก
เราเสียกี่บาทสังกะสีของแม่มันนะ
โอ้ ถ้ารวมมัน 3,000 กว่ารวมทั้งหมดนะ สังกะสีน่าจะไม่ถึง 2,000 แล้วมั้ง ไม่ถึงพัน เพราะว่าเฉพาะสังกะสีเราใช้ประมาณสามแผ่นเนาะ
เออ แล้วเล็กๆ ด้วยเล็กๆ
เราใช้ประมาณสามแผ่นถูกไหมล่ะ เราก็อย่าไปเอาสังกะสีแบบอลูซิ่ง เราไปเอาสังกะสี
ธรรมดา
สังกะสีธรรมดามีขาย
มือสองนะ
มือสองมีร้านถัดไปนะ เราไปซื้อมือสองมันก็เหมือนมือหนึ่งอะแหละ
แข็งแรงด้วย
ไม่ได้มีรูไม่ได้มีอะไรมือสองน่ะ
อย่าไปใช้มือสองนั่นแหละผม
นั่นแหละ คือเราทำให้มันดีจะให้มันประหยัดสุดเนาะ เพื่อแบ่งกัน
ใช่ ถ้ามีห้องน้ำหลังต่อไปเราทำแบบที่เราว่านี่ทุกคนว่าไง ทำห้องน้ำปูน แล้วก็ไม่ต้องมีเสาไม่ต้องมีอะไร ทำแบบนี้เลยขึ้นมา
ใช่
ส่วนวงกบเนี่ยเราไม่ต้องเอากองสาม เอากองสองก็พอ เพราะกองสองมันจะพอดีกับไอ้นี่เลยนี่
นี่ถ้าได้เหล็กตกเกรดแบบคุณอ่ะจะประหยัดขึ้นไปอีกเลย
ไม่ ถ้าเราฉาบเอากองสาม ถ้าเราฉาบด้วยอะ
หืม
เอาฉาบ เอากองสาม ถ้าเราจะฉาบด้วย
กองสองก็ได้ ไม่ต้องถึงกองสามหรอก กองสองคือเอาให้มันพอได้ เราไม่ได้คิดว่านี่ พอเราฉาบเราก็แหลมออกมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันพี่บ่าว ผมไม่อยากเอากองสองเลยทำอันวงกบประตูห้องน้ำนู่นน่ะ
ความวางแผนกันนะ
ได้อยู่พี่บ่าวเอ้ย เราทำแบบประหยัดถ้าเป็นหลังต่อไปน่ะ
ให้มันได้
คือหลังบ้านแม่วนานี่ถือว่าเป็นครูซะ เนาะ เป็นครูสอนเรา เออ
ผิดเป็นครูเหรอ
ผิดเป็นครู
อันนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วมั้งผมเนี่ย
ผิดบ่อยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็วางแผน
เรื่องธรรมดา คนไม่ผิดคือคนที่ไม่ทำอะไร
เนี่ย
ก็วางแผนจาก
เราผิดแล้วเราก็เรียนรู้กันไป แก้ไขไป เรื่องปกติ
บล็อกก็บล็อกเนาะ FC ก็ดีกว่านะครับผม
นี่นะ FC สรุปห้องน้ำมันน่าจะเยอะเกินเนาะ
เออ ต้องใส่อีก
สรุปก็คือน่าจะเกินนะตรงนี้ <laughs> น่าจะรอบเลยแหละ ผมดูแล้ว
นี่จบ
ผมไม่ได้วางแผนนะ
เหมือนคุณวางแผนไว้อย่างดีแล้ว ว่าจะเอาแถวเดียวนะ
ตอนแรกเห็นพี่บ่าวมาแล้วผมคิดว่า โอ้ พี่บ่าวมาต้องจัดหนักๆให้หน่อย
เออ
เป็นเกียรติให้ห้องน้ำผม
ตอนแรกผมว่าเขาจะก่อแค่ประมาณ นี่ ตรงข้างหน้านี่พอได้โอบ แต่ผมดูตอนนี้น่าจะเกือบเสร็จแล้วละมั้งนี่
รอบแล้วตอนนี้ ใส่น้ำเยอะเกินเมื่อกี้นิ้ว
ไม่พอคุณต้องใส่อีก <laughs> มันไม่ได้ด้วย โอ้โห FC
ใส่กับปูนสักหน่อย
ต้น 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 ต้น
ยังไง
แต่ปูนอย่างเดียว ทรายไม่ได้ ทรายมันเปียกอะ
ปูนอย่างเดียว
เปียกเนาะ
เออ
นี่ใน FC ก็มาทำห้องน้ำช่วยพี่อีก แต่ว่ามันเสี่ยงหลายอย่างแล้วนี่ ฮะ เสี่ยงฝนตก
ไม่เป็นไร
เออ
บอกเลยหรอก
ถ้าก่อเสร็จแล้วก็มันไม่เป็นไรแหละ แต่จังหวะตอนเนี้ย ถ้าฝนมาเนี่ยมันเป็นแน่นอน เพราะคงไม่มีใครอยากก่อบล็อกตากฝนแน่นอน
ยกเข้าร่มเลย
เออ อ่ะ โอ้ แข็งแรงเลย FC โอ้ เพิ่นขี้เกียจตักแล้ว โอ้ สงสัยจะเหนื่อยแล้ว FC <laughs> เอาอย่างนี้เลยอ่ะ
ยังไง
ไปก่อนพี่น้อง ไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ปล่อยทิ้งก่อน เล่นก่อน ให้มันแข็งก่อน
นั่งเล่นก่อน
ไม่ได้แล้ว
ใส่ไปอีกยิ่งเยอะเลยนะ เสร็จทั้งห้องน้ำ หรือเอาเสร็จให้เลย
เอาเลยดีก็ดี
ทน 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 เกทน ทน ทนเลย ในถัง
น้ำก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะ
ไอ้ทน
คุณใส่น้ำเยอะเหรอเมื่อกี้ หรือว่ามันมีน้ำในทราย
ทนเลย ทน โอ้ เด็กไม่ดีเนี่ยนะ ทำไมห้อยไงเนี่ย ฮะ ไม่เลย ทน นี่เลย โอ้ย ตัวมันหน้าคมว่ะ หน้าคมดีใหญ่ขึ้นมา มันไม่หล่อ หน้ามันคม
คือตอนนี้นะ FC ปัญหาก็คือทรายมันเปียกเนาะ พอทรายมันเปียกปุ๊บ น้ำมันเยอะ
ใส่น้ำเยอะด้วยแหละ เละนะ
ใส่อีกไหมในทรายเนี่ย
ใส่ไม่เยอะนะ ใส่เปียกกัน ใส่ไม่ช่วยได้นั่นแหละ
เหรอ
เออ
ลองดูก่อน
ไม่ต้องเทอีกนะอันนี้นะ เก็บไว้พ่อเถอะ พ่อไว้ใช้งานอีก
ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์บ่
นี่ ดูว่ามี ลองดู
เฮ้ย มีอยู่เด้ นี่เราก็เอาเท่านี้ก่อน นี่คุหนึ่งไปก่อนนี่
มันเปียกจริงๆ
เนาะ นี่นะ ได้อยู่นี่ นะ คุมา ระหว่างที่เราก่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แข็งๆ ไป
มันยังเละๆ อยู่เนาะ
นี่ ได้อยู่ตรงนี้นี่ ฮะ ผมไม่ได้เอาคุมาให้คุณเลย
แล้วผมมีอยู่สองหน่วย
โอ้ คิดถึงไอ้โกโกไลท์นะนี่ งานนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่ มันถนัดมากเลย มันกำลังมา
เก็บไว้ให้สักกระบะหนึ่ง เก็บไว้ให้ก้าวสักกระบะหนึ่ง
เก็บไว้ให้ก้าวด้วยเนี่ย มันไม่ได้ผสมปูนนี่มันงอนแล้วนี่
เออ อภิบ เอ้ย ดูใครมา
มันเหลวเกินนะ FC ต้องเติมเรื่อยๆ นะ โอ้ ฝากคลิปนี้ถึงโกโกไลท์นะ ถ้าโกโกไลท์มานี่ไม่เป็นแบบนี้เลยนี่ มันเป๊ะเลยนี่ เกือบได้แล้วเนาะ ถ้าทรายแห้งหน่อยนึงนี่แจ๋วเลย ทรายคุณก็ดันมาเปียกอีก
ใช่ เปียกฝน สวย
เละเกินเลยผมว่า
ได้เนาะ มันจะตั้งอิฐไม่อยู่ดิ
เละเกินนะ เราแช่ไว้ในนี้ก่อน
รอก่อน รอก่อน
รอในคุนี่สักหน่อยก่อน นี่เกิน เอาไว้ในคุนี่สักประมาณสัก 10 นาทีอะ
โกเลรอไว้นี่ก่อน
10 นาที งานนี้แหละ โอเคครับ FC ก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะ ฝากถึงโกโก้ไลท์นะฮะ มาเห็นแล้วก็รีบมาด่วนนะฮะ เพราะว่า
ไม่คิดว่าน้ำนี่
คือปรมาจารย์ก็คือโกโก้ไลท์อะ การผสมปูนเนี่ยที่หนึ่ง FC ส่วนผมก็ที่โหล่เลย ไม่ได้เลย
รีบขับรถมานะ
เออ เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ